อ้าวว่ะแอบเก็บว่ะโอ้มันแอบเก็บว่ะได้นะได้นะได้นะ <laughs> เป็นไงหางตีมาก็แกะโอ้ไดฮาร์ดว่ะ โอ้โคตรตึงนะโคตรตึงนะแหมเอ็ดเวิร์ดบีขันอยากจะฆ่าเรเชลจังเลยใครเอ่ยแน่เรเชลเธอจะไปไหนแน่เธอจะไปลงหลุมกับฉันไหมน่ะนี่ยังไงยังไงเรเชลโอ้โหเรเชลเหลี่ยม
美しい石の蓋で永遠に閉じ込めてあげるよ。
โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวช่อง YouTube ทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยคำของนีไคเบอร์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะ
だから、イエスと答えて。え？
โอเคผมเราก็มาอยู่กันในเกมเรียบร้อยกันแล้วนะครับตอนนี้เราเจอกันแรกก็คือจากโรงพยาบาลพระหฤทัยกันนั่นเอง วันนี้เราอยู่ในของของตัวกินเอ็ดเวิร์ดเมสันหรือว่าตัวน้องเอ็ดดี้นั่นเองบ้านเล็กมีหูขึ้นนะ แล้วก็เมื่อกี้มีการเคาะไม้เท้านะแน่วิของฟรี นี่ของฟรีใครไม่เอาบ้างไงโหต้องเอานะต้องเอาเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วดิ้นรนหน่อยดิ้นรนเหรอนี่ง้างตีมาตั้งแต่บ้านลุงพลอีกโอเคนะครับโอ้โหคนแรกหลงค่อนข้างจะไวนะเดี๋ยวเราพามาโซนที่ตรงนี้ดีกว่าว่าเป็นใครกันนะวิแต่ว่าเกมนี้เราเจอเรเชลด้วยนะเพื่อน <laughs> เรเชลหรือว่าตัวสาวน้อยนั่นเองนี่อยู่ไหนกันครับคุณสาวน้อย ใช่เธอหรือเปล่าเฮ้ย ตรงนี้มีเปิดหูขึ้นนะ เดี๋ยววันนี้มากันสักหนึ่งเกมก็พอนะครับเพื่อนๆนะไอ้ อยู่ไหนเฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนลูกไฟใช่ไหม อ้าวเคาะไม้เท้าอย่างนี้แล้วผมไม่ได้ใส่หูฟังนี่ไงผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนอะ อ้าวว่ะแอบเก็บว่ะโอ้มันแอบเก็บว่ะได้นะได้นะได้นะ <laughs> เป็นไงโอ้โหอยู่ๆล้มมามาดิง้างตีมาก็แกะอู้ไดฮาร์ดว่ะ โอ้โหโคตรตึงนะโคตรตึงนะเอ้าไอ้เปิดปิ๊ก <laughs> โอ้ยอายคนอยู่นะเนี่ยอ่ะนะอย่านะอย่าเพิ่งหนีผมไปสิครับคุณลูกแก คุณลูกแก นี่เป็นไงโอ้โห double kill อะครับ ก็บอกเลยว่าผมเองก็เคยเล่นมาก่อนนะตัวน้องถุงเนี่ยถ้าใครที่เคยดูผม live stream นะก็น่าจะรู้กันว่าโหผมนี่แบบชอบเล่นน้องถุงมากเอ็ดเวิร์ดบีขันอยากจะฆ่าเรเชลจังเลยใครเอ่ย เอ้ยแน่เรเชลเธอจะไปไหนแน่เธอจะไปลงหลุมกับฉันไหมน่ะนี่ยังไงยังไงเรเชลโอ้โหเรเชลเหลี่ยมโอ้ยเอาเราบังเหรอ เรเชลนี่หนึ่งทีนะครับ นี่แน่แน่ เราปล่อยไปเลยให้ลูก้าลุกเองไปเลยครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยมั่วแล้วอย่านะอย่านะอย่าทิ้งระยะห่างระหว่างเราสองคนสิครับแต่ว่า skill ผมเต็มแล้วไง อ้าวโดนไปทำไมอ่ะอืมคิดถึงหรอโดนไปทำไมอ่ะนี่ไงเน็ตช้าไงเน็ตช้าก็แบบตามไม่ทันเพื่อนเนี่ยโอเคมีการเลยเฟสไปเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของโกนาแต่งเพลงนะอ่าเดี๋ยวผมดูเครื่องปั่นกันหน่อยดีกว่าเหมือนตรงนั้นจะมีคนปั่นไฟอยู่ใช่ไหมครับคุณน้องแต้บด ตามนะตามนะ ยังไงฮะ นี่เคาะจังเลยนะไม้เท้ามามาเดี๋ยวพี่เอ็ดดี้ช่วยเคาะมาเนาะมายังไงครับ เนี่ยคงมันได้นะคงมันได้นะ ได้เอาอุ้ยอุ้ย speed drift อะครับ speed drifter นะ speed drifter นะตามต่อเลยโอ้โห ลงแบนแต่ผมเอากันหน้ากากมานะจะพังไม้ไวมาก อุ้ยเห็นลูกไฟข้างนอกฮะมีคนฮิวกันอยู่นะ นี่ ยังไงเนี่ยโอ้โห Die Hard เหรอ Die Hard ใช่ไหม Die Hard แล้วก็ Die Hard ไปดีไม่เป็นไร Die Hard แบบโล่งๆอย่างนี้ไม่ค่อยช่วยอะไรนะครับ หล่นเฉยเดี๋ยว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  โอ้โหแป๊บนึงน้องบอดผมหล่นเนื้อผมหล่นโอ้โหยังจะโดดลงไปอีกเหรอ นี่มันกวนประแกนแล้วโอ้โหไปฮะพาไปนั่งก่อน มาพีเอจีอยากจะฝังน้องเรเชลมากเลยแต่ว่าน้องเรเชลไม่รู้อยู่ไหนนะครับ แน่ตรงนี้มี perk หูขึ้นนะ perk หูขึ้นคมๆนะ ใครเอ่ย แน่ลูกไฟของนั้นน่าสงสัยไม่ลูกไฟเป็นช้างอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ถ้าลูกไฟเป็นช้างอย่างนี้แบบว่าเป็นลูกไฟของต้นไม้เนาะนั่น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 ลูกไฟที่บินเร็วๆอย่างนี้คือมีคนอยู่แถวนี้นะฮะ มาดูได้นะ แน่ยังไงไหนน้องเรเชล น้องเรเชลต้องต้องโดนพี่เบิ้ลแล้ววะ โอ้ยวิ่งผิดโอ้ยเรเชลตายฮะแต่ลูกพ่อโอ้โหโดนนะไม้เท้าอ่ะ เอาไม้เท้าวันนี้ยึดไม้เท้าคนตาบอด นี่จ่ายบิงคมคมจ่ายบิงคมคมโอ้โหผมเอาเรเชลต่อเลยผมหมั่นไส้นางอ่ะโอ้ยน้องเรเชล น้องเรเชลไม่มีพิกแม็กนะน้องเรเชลจะโดนพี่ตี ไม่เอาแล้ว ดึงไฟพลาดแล้วผมไม่เล่นแล้วเดี๋ยวน้องบอดลุกเนี่ย อย่าจำไว้นะครับว่าน้องบอดเนี่ยเล่นเป็น perk Die Hard นะครับก็จะหิวตัวเองไวมากเลยนะ ใครที่เล่น Die Hard โอ้ยช็อตเหรอช็อตเหรอยังไงอ่ะก็ hitbox มากกับจันน่ะรู้จักเปล่าช็อตใช่ปะเมื่อกี้ช็อตพี่ใช่ปะโอ้ยช็อตอีกรอบนึงแล้ว เดี๋ยวนะ ปากไปก่อนอ่ามามามา อ่ารอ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 ให้มันช็อตหนึ่งวินี่ไม่รู้ทำเพื่ออะไรนะ <laughs> ไม่รู้ทำเพื่ออะไรนะ ดื้อมา นี่ยังไงยังไงดื้อเหรอดื้อเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยช็อต โอ้โหผมน่าปิดสวิตช์ไฟนี่นี่ไงนี่ไงไม่ยอมปิดสวิตช์ไฟไงไม่ช่วยชาติประหยัดไฟไงโอ้นี่มันเลี่ยมมันจะลากออกให้เพื่อน มันรักเพื่อนเหลือเกินสาวตาบอดคนนี้ มา พี เอส ดี อัดโทโบกันหน่อยยังไงครับคุณน้องก้าว นี่ไม่โดดนี่ดักไม้นะดักไม้นะ โอ้ลุกกันแล้วโอ้ยนักโทษลุกขึ้นมาแล้วนะเพื่อนๆไปเราจะไปนั่งกันก่อนนะเชียน้องก้าวนะเชีย ปางนั้นมีคนอยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมไปหานะ แหมคาไลเดอร์โอ้ยคาไลแบบดีๆไม่เคยได้จะให้ดูหน้าน้องเอ็ดดี้ตอนคาไลเดอร์ก็ไม่ได้นี่มีไฟดวงน้อยๆมันบินกันอยู่แถวนี้ผมเห็นอยู่นะแน่แน่ใจเอ่ยใจเอ่ย ว่าไงครับคุณลูก้า แหมผมจ่ายไฟคุณจ่ายช็อตนะโอ้ขี้โกงนะ ขี้โกงนะอุ้ยอุ้ยเอาว่ะเอาว่ะจังหวะสองว่ะเอาว่ะจังหวะตกหลุมรักว่ะ แมวเราไม่ไล่แล้วตรงนี้ <laughs> ไปไล่น้องไปไล่น้องเรเชลดีกว่าน้องเรเชลครับนั่นไงดวงไฟหมุนหมุนอย่างนั้นนะแปลว่ามีคนอยู่แถวนี้ นั่นนี่ พระเจ้าช่วยกวยแกรก มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่หมุนนะหมุนนะหมุนแบบร้อนแรงดังไฟเยอะ วิลงไปก็ไม่ไม่อวยเลยเลยโอ้ยผลักแล้วเหรอ ได้ได้ดิได้ดิได้ดิดึงดิอุ้ย อุ้ย ยังไงฮะดักไม้รอบที่สองอุ้ยมีการจุดเครื่องมาแล้วเนี่ย โหเกมนี้โกปั่นสามตัวผมลืม <laughs> ว่าหรือเครื่องโคตรไวเลยโอ้ยใจเย็นนะ อยู่ไหนอะเรเชลอะอ๋อนั่นไงเจอแล้วโอ้โหน้องตัวเล็กเกินผมมองไม่เห็น โอ้ผากเหรอ บางแอบนี่ขอคนนี้ก็ได้คนอื่นไม่เป็นไรขอคนนี้ก็ได้ไอ้น้องเรเชลไปอยู่กับพี่นะเออ เห็นบอกเธอแล้วนะว่าเธอหนีไปจากเอ็ดดี้คนนี้ไม่ได้หรอกนะ <laughs> เอ็ดดี้จะพาไปนั่งเก้าอี้นะครับคุณเรเชน้องเรเชล เธอจะไปไหนนี่อย่างนี้เลยจะรักเพื่อนหรือเปล่าล่ะนักโทษ นี่ไปเซ็ตประตู <laughs> ไข่ลากไม้ยังวืดเลยวิเขินอยู่นะ ยังไงมีคนไหม หูไม่ขึ้นนะอ๋อโอเคมีการออกไปแล้วนะโอเคผมวันนี้ผมก็มากันหนึ่งเกมดีกว่านะใครที่ชอบในของของโกน้องเอ็ดดี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้คลิปนี้กันด้วยนะครับคลิปนี้เนี่ยเออผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนเนี่ยกดไลค์กันหน่อยนะช่วงนี้จะได้ไปเด้ง feed หน้า YouTube คนอื่นๆนะครับโอเคบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับผม